สอบถามค่ะไปเกาะเจจูฟรีวีซ่าหากไม่จองผ่านทัวร์สามารถไปได้ไหมคะกรณีไม่มีลงทะเบียนระบบ KETA ค่ะคือถ้าอดีตนะคะตอนที่เขาเปิดเนี่ยไม่ต้องลงนะคะการไปเกาะเจจูเนาะแต่ปัจจุบันไม่ใช่นะคะมาดามอัดคลิปอยู่เมษายนปี 2025 นะคะผลปรากฏว่าใช้กฎนี้ดีกว่าเนาะต้องลงทะเบียน KETA เท่านั้นนะคะถ้า KETA ผ่านถึงจะไปเกาะเจจูได้นะคะและถ้าลง KETA ผ่านก็สามารถบินมาที่ประเทศเกาหลีได้ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะไปเกาะเจจูนะคะหรือที่ประเทศเกาหลีต้องลง KETA ก่อนถ้า KETA ผ่านนะคะน้องจะไปซื้อตั๋วไปเองนะคะหรือจะไปกับทัวร์ได้ทั้งหมดนะคะแต่ด่านแรกเลยคือต้องลง KETA ให้ผ่านก่อนนะคะและก่อนบินก็ต้องมีการเข้าไปอัปเดต KETA ก่อนบินภายใน 72 ชั่วโมงต้องไปลงว่า flight บินไหนนะคะเลขที่ flight บินอะไรนะคะวันเดินทางไปวันเดินทางกลับนะคะตอนนี้มันมีการต้องอัปเดต KETA ก่อนบินด้วยนะคะ72 ชั่วโมงเนาะเอาเป็นว่านะคะใครที่ทำเองไม่เป็นฟังมาทั้งหมดมันดูงงๆจังเลยก็ทักมานะคะมาดามรับลงทะเบียน KETA นะคะใครเป็นลูกค้าก็คืออัปเดตให้ฟรีด้วยนะคะในครั้งแรกเนาะอ่ะดังนั้นอัปเดตทั้งตัว KETA นะคะใครที่อยากอัปเดตเองไม่เป็นอันนี้มาดามก็รับทำค่ะแล้วก็รับลงทะเบียน KETA นะคะใครสนใจก็ทักมาที่ contact หน้าโปรไฟล์ของมาดามได้เลยค่ะ